หลังเหตุการณ์ในวัดดอกไม้เหลืองโป๊ยก่ายคล้ายต้องการอยู่ให้ห่างจากเรื่องราวในอดีตเขาแปลงกายเป็นร่างปีศาจก่อนพาเราซิ่งมาตลอดทางจนถึงเขตที่เต็มไปด้วยเปลวเพลิงและกองขี้เถ้าสถานที่แห่งนี้คือเขาอัคคีอาณาเขตของราชาปีศาจกระทิงเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับหงอคงความแข็งแกร่งของเขาถือเป็นที่น่ายำเกรงในหมู่ปีศาจด้วยกันเขามีภรรยาผู้เลอโฉมและเก่งกล้าสามารถอย่างองค์หญิงพัดเหล็กนางมีศักดิ์เป็นถึงลูกศิษย์ของไท่ซ่างเหล่าจินทั้งยังสืบเชื้อสายรากสดอสูรยักษาที่แม้แต่สวรรค์ยังหวาดกลัวในสมัยที่ปีศาจกระทิงและหงอคงยังเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนทั้งคู่ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่นำกองทัพปีศาจบุกเข้าประหัตประหารกับแดนสวรรค์จนในช่วงท้ายของสงครามหงอคงได้ปะทะกับเอ้อหลางเสินเข้าการต่อสู้ของพวกเขาเป็นไปอย่างสูสีเรียกได้ว่าแทบไม่มีใครกินกันลงจนสุดท้ายหงอคงถูกลอบโจมตีและถูกจับกุมตัวไปเทพสวรรค์ต่างพยายามทุกวิถีทางเพื่อดับลมหายใจของหงอคงแต่ทั้งหมดล้วนไม่เป็นผลถึงขนาดเคยจับหงอคงยัดลงเตาไฟของเทพไท่ซ่างเหล่าจินแต่หงอคงก็ยังรอดออกมาได้อย่างสบายๆทั้งยังหันกลับไปซัดจนเตาไฟล้มระเนระนาดประจวบกับที่ตอนนั้นพายุลายผ่านมาพอดีโดยความห้าวของหงอคงเขาเข้าไปท้าทายพายุลายซึ่งแน่นอนว่าก็พ่ายแพ้ไปตามระเบียบหงอคงถูกพายุลายผนึกไว้ใต้เขาห้านิ้วรอคอยวันที่พระถังจะมาปลดปล่อยในด้านของปีศาจกระทิงหลังจบศึกเขากลับมาที่ภูเขาอีกครั้งก่อนพบว่าภรรยาของเขาองค์หญิงพัดเหล็กนั้นได้ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดนี้เป็นเพราะเขาร่วมมือกับหงอคงท้าทายสวรรค์พวกมันจึงสั่งให้ไท่ซ่างเหล่าจินนำน้ำแห่งการตั้งครรภ์มาให้นางดื่มจนอุ้มท้องเป็นทารกไร้บิดาด้วยความสามารถของนางการหลบหนีจากสวรรค์ย่อมทำได้บ้างแต่เมื่อไท่ซ่างเหล่าจินบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์รากสดของนางนางกลับไม่คิดหลบหนีเมื่อไม่นานมานี้กองทัพสวรรค์ได้บุกโจมตีเผ่ารากสดตามคำสั่งของเง็กเซียนฮ่องเต้เขาเกรงกลัวในพลังอำนาจของเหล่ายักษ์สาพวกมันแข็งแกร่งมุ่งมั่นและเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานเง็กเซียนฮ่องเต้เกรงว่าสักวันหนึ่งพวกมันจะเป็นภัยคุกคามต่อสวงสวรรค์เขายกทัพบุกล้างบางจนสูญสิ้นเหลือเพียงผู้นำเผ่าพันธุ์เพียงตนเดียวเขาโอบอุ้มร่างลูกชายของเขาไว้ณตอนนั้นไท่ซ่างเหล่าจินไม่เห็นด้วยกับการฆ่าล้างในครั้งนี้เขายื่นมือช่วยเหลือราชายักษ์โดยการเก็บกู้จิตวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่จากร่างขององค์ชายก่อนเสนอว่าจะช่วยคืนชีพให้แต่ต้องแลกกับชีวิตของตัวราชาเององค์ราชารับข้อเสนอไท่ซ่างเหล่าจินจึงนำดวงวิญญาณขององค์ชายรากสดมาผูกไว้กับครรภ์ขององค์หญิงพัดเหล็กซึ่งนางเห็นว่านี่คือวิธีเดียวที่จะช่วยฟื้นฟูเผ่าพันธุ์รากสดให้กลับมาอีกครั้งนั่นจึงทำให้นางยอมรับการตั้งครรภ์ครั้งนี้จากเรื่องราวดังกล่าวเราจะเห็นว่ากองทัพสวรรค์นั้นถูกส่งออกไปกวาดล้างพวกยักษ์พอดิบพอดีนี่อาจเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้กองทัพสวรรค์ดูอ่อนแอกว่าที่ควรจะเป็นในช่วงที่องค์หญิงพัดเหล็กกำลังตั้งครรภ์นางได้หลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำปีชุยโดยมีสัตว์วิเศษในตาทองและผู้พิทักษ์หุบเขาเปลวเพลิงคอยช่วยดูแลผู้พิทักษ์แห่งหุบเขาเปลวเพลิงนั้นเดิมเป็นลูกศิษย์ของไท่ซ่างเหล่าจินเช่นเดียวกับองค์หญิงพัดเหล็กแต่ถูกลดขั้นลงมาเป็นผู้พิทักษ์หุบเขาจากเหตุการณ์ที่หงอคงพังเตาไฟของไท่ซ่างเหล่าจินเขาได้รับมอบหมายให้ดูแลเตาไฟนั้นให้ดีแต่กลับประมาทจนหงอคงสามารถหลุดออกมาจากเตาไฟได้เขามีความรู้สึกดีๆให้กับองค์หญิงพัดเหล็กพยายามตามตื้ออยู่หลายร้อยปีแต่ดูเหมือนองค์หญิงจะไม่เล่นด้วยหลายปีผ่านไปคณะอัญเชิญพระไตรปิฎกได้เดินทางมาถึงภูเขาเปลวเพลิงที่นั่นเต็มไปด้วยเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่สามารถดับได้เปลวเพลิงเหล่านี้เกิดจากเชื้อของเตาไฟที่เคยกักขังหงอคงไว้หลังก็ฟาดมันจนเละเชื้อไฟบางส่วนได้ตกลงมายังที่นี่ทำให้เกิดเพลิงผลาญที่ไม่อาจดับได้เมื่อเห็นดังนั้นหงอคงจึงเดินทางไปหาองค์หญิงพัดเหล็กเพื่อขอยืมพัดหวังจะนำมาดับไฟให้สิ้นแต่เมื่อมาถึงเขากลับถูกหงไหเอ๋อก่อกวนเขาคือเด็กที่เกิดจากน้ำแห่งการตั้งครรภ์ด้วยสายเลือดขององค์หญิงพัดเหล็กและจิตวิญญาณเชื้อสายราชวงศ์รากสดหงไหเอ๋อยังไม่ใช่ตัวตนธรรมดาเขาสามารถใช้เพลิงสมาธิเข้าเล่นงานกลุ่มพระถังจนตกที่นั่งลำบากหงอคงไม่มีทางเลือกจึงบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าแม่กวนอิมหงไหเอ๋อพ่ายแพ้ต่อเจ้าแม่กวนอิมอย่างหมดรูปเขาถูกกำไลห้าห่วงพันธนาการไว้จนไม่อาจขยับตัวได้ก่อนถูกนำไปศึกษาธรรมข้างกายเจ้าแม่กวนอิมในฐานะเด็กรับใช้ เมื่อปีศาจกระทิงรู้เรื่องนี้เข้าเขาโกรธจนเข้าต่อสู้กับหงอคงแต่ด้วยความเป็นพี่น้องเขากลับไม่อาจลงมือได้อย่างเต็มกำลังกลับกลายเป็นเขาที่ถูกหงอคงทุบตีอยู่ฝ่ายเดียวองค์หญิงพัดเหล็กไม่ต้องการให้เรื่องราวเลยเถิดไปมากกว่านี้นางจึงยินยอมมอบพัดให้แต่โดยดีแต่ในขณะที่หงอคงกำลังจะจากไปโป๊ยก่ายก็ได้ก้าวเข้ามาเย้ยหยันปีศาจกระทิงว่าเขาเพิ่งจะสังหารอนุภรรยาของปีศาจกระทิงไปไม่น่าเชื่อว่านางจะเป็นเพียงจิ้งจอกน้อยตนหนึ่งเท่านั้นนี่ถือเป็นการหยามหน้าปีศาจกระทิงทั้งในเรื่องการเลือกคู่ครองและเรื่องการสมสู่ปีศาจกระทิงบันดาลโทสะมันปลดปล่อยพลังเต็มที่การต่อสู้ครั้งนี้ใหญ่หลวงจนสวรรค์ต้องส่งแม่ทัพหลี่จิ้งและนาจานำทัพลงมารับศึกแม้ปีศาจกระทิงจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่อาจรับมือทวยเทพทั้งกองทัพได้เขาพ่ายแพ้และถูกคุมตัวไปรับโทษกลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันของเขาอัคคีดูเหมือนที่นี่จะอยู่ในช่วงสงครามระหว่างผู้ปกครองเก่าและขั้วอำนาจใหม่ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้นอกจากปีศาจกระทิงและหงไหเอ๋อหลังจากที่หงไหเอ๋อได้รับการสั่งสอนจากเจ้าแม่กวนอิมเขาเกิดบรรลุธรรมจนสามารถระลึกชาติได้ความทรงจำจากชาติปางก่อนย้อนกลับมาทำให้เขาได้รับรู้ถึงชาติกำเนิดที่แท้จริงของตนเองซ้ำมันยังย้ำเตือนถึงการกระทำอันโฉดชั่วของแดนสวรรค์เขากลับมายังโลกมนุษย์เพื่อซ่องสุมกำลังพลและรอวันแก้แค้นจนเมื่อปีศาจกระทิงกลับมาจากศึกใหญ่พร้อมด้วยชิ้นส่วนอายตนะที่แข็งแกร่งที่สุดของหงอคงหงไหเอ๋อจึงเอ่ยปากขอชิ้นส่วนดังกล่าวจากปีศาจกระทิงผู้เป็นบิดาแต่ปีศาจกระทิงไม่ยินยอมมอบให้หงไหเอ๋อเห็นดังนั้นจึงนำกองทัพก่อกบฏจริงอยู่ที่หงไหเอ๋อสามารถเอาชนะปีศาจกระทิงได้อย่างง่ายดายแต่ด้วยความสัมพันธ์ฉันพ่อลูกเขาไม่อาจหักใจสังหารบิดาได้แต่ผนึกไว้ท่ามกลางวงล้อมของเพลิงสมาธิประจวบกับที่เราเดินทางมาถึงดินแดนนี้พอดีหงไหเอ๋อเห็นว่าบิดาไม่ยอมใช้งานและก็ไม่ยอมมอบให้เขาเขาจึงเชื่อว่าปีศาจกระทิงคงต้องการคืนมันให้กับเราเป็นแน่หงไหเอ๋อวางแผนแปลงกายเป็นผิงผิงน้องสาวต่างมารดาที่เกิดจากปีศาจจิ้งจอกนางจะคอยชี้นำเราจนไปพบกับปีศาจกระทิงในสภาพรอแร่เมื่อทั้งสามพบหน้ากันหงไหเอ๋อในร่างของผิงผิงจะบอกให้ปีศาจกระทิงนำชิ้นส่วนอายตนะออกมามอบให้เราแต่ด้วยท่าทีที่ผิดแปลกไปทำให้ปีศาจกระทิงรู้ว่านี่ไม่ใช่ผิงผิงแต่เป็นหงไหเอ๋อที่ปลอมตัวมาเมื่อแผนการทุกอย่างพังทลายเขากลับคืนร่างเดิมและเริ่มจู่โจมเราทันทีหลังจากที่เราเอาชนะเขาได้เขาจะหมดสติไปปีศาจกระทิงเห็นดังนั้นจึงคายชิ้นส่วนอายตนะออกมาเพื่อคืนให้เราแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อหงไหเอ๋อแปลงร่างเป็นหมอกควันเข้าช่วงชิงชิ้นส่วนอายตนะไปจากเราเขาสูบกลืนมันอย่างรวดเร็วโดยพลังของมันทำให้หงไหเอ๋อได้รับร่างดั้งเดิมของสายเลือดยักษ์สากลับคืนมายักษ์แดงทวีอำนาจเข้าจู่โจมใส่เราอีกครั้งในครานี้มันต้องการชิ้นส่วนที่เหลือที่สถิตอยู่ในร่างกายเราท้ายที่สุดเมื่อเราเอาชนะยักษ์แดงได้องค์หญิงพัดเหล็กจะเข้ามาร้องขอชีวิตลูกชายไว้โดยแลกกับของวิเศษอย่างพัดเหล็กของนางเมื่อเห็นดังนั้นหงไหเอ๋อถึงกับรำพันว่าข้าคุกเข่าให้เทพโสโครกพวกนั้นมาทั้งชีวิตมันให้ข้าอ้อนวอนขอร้องทั้งๆที่พวกมันพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากข้าในวันนี้ข้าไม่ขอคุกเข่าอีกเมื่อสิ้นคำพูดเขาเลือกจบชีวิตด้วยน้ำมือของตนเองปิดฉากการแก้แค้นที่ไม่สมหวังและน่าเศร้าหลังหงไหเอ๋อจากไปแล้วเราก็จะได้ชิ้นส่วนอายตนะกลับคืนมาและมุ่งหน้ากลับเขาฮัวโกซานสถานที่เริ่มต้นและจุดจบของเรื่องราวและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดใน chapter ที่ ห้า ซึ่ง part หน้าก็จะเป็น part สุดท้ายของ Black Myth Wukong แล้ว เพื่อนๆอยากดูเกมอะไรกันต่อผมฝากคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้หน่อยนะสำหรับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ